ดีครับท่านผู้ชมนะครับในวันนี้นะครับผมก็มาเช็คดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ในครั้งนี้นั้นนะครับผมก็มากับน้อง มารวยนะครับก็มาพยากรณ์ชะตาให้กับท่านนะครับในช่วง ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะนะครับโคจรเข้านวางของดาวพุธนะครับนวางลูกที่9ในราศีมังกรนะครับ น่าจะเกิดสิ่งใดต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับต้องบอกว่าในช่วงจังหวะนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นช่วงที่จะมีลาภผลจำนวนมากเข้ามา เป็นช่วงที่จะมีลาภผลนะครับผลประโยชน์นะครับต่างๆนะที่แดนไกลต่างถิ่นนะครับเช่นถ้าคุณแบบ เกิดเมืองไทยเนี่ยคุณจะไปค้าขายที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับคุณจะได้รับผลสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ นะครับได้รับลาภผลจากการเดินทางไกลนะครับก็ได้นะการเดินทางไกลเพื่อไปติดต่องานเจรจางานดีลงานต่างๆจะมีความสำเร็จหรือการเดินทางไกลไปสัมภาษณ์งานต่างๆนะจะมีมุมที่ดีจะมีโชคจากแดนไกลมีผลดีในเชิงของการเรียนรู้ในการศึกษาในการพัฒนาตัวเอง นะครับแล้วก็ท่านใดที่ทำงานด้านการต่างประเทศทำงานด้านการศึกษา นะครับต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตนะท่านใดที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะได้รับความน่าเชื่อถือจากคนที่อ่อนวัยอาวุโสน้อยกว่านะครับเป็นอย่างดีนะครับเป็นจังหวะที่ดวงดาวนั้นนะครับจะมีจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นที่ดีนะครับความสำเร็จต่างๆจะมีมากขึ้นแน่นอนขอคุณเพียงทบทวนในสิ่งต่างๆให้ดีนะครับ นะแล้วก็พยายามพัฒนานะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ทบทวนลาภผลทบทวนผลกำไรทบทวนสิ่งที่เคยได้รับมาทบทวนรางวัลทบทวนโอกาสต่างๆที่มีนะครับแล้ว เอาองค์ความรู้ต่างๆไปต่อเติมไปต่อยอดให้มันเกิดสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับผลสำเร็จและผลประโยชน์ต่างๆจะก่อเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย นะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อาวุโสกว่านะครับนะคุณจะได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆจากคนที่สูงวัยกว่าจะได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่หรือจะมีการเดินทางไกลมีเพื่อนดีๆพบเพื่อนที่ดีพบเครือข่ายที่ดีนะครับนะเป็นจังหวะที่มีโอกาสเจอเพื่อนเก่า connect เก่าเครือข่ายเก่าหรือแม้กระทั่งมีข่าวคราวของผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาสู่วิถีของครรลองชีวิตเป็นช่วงจังหวะที่เป็นช่วงที่แต่งกับงานนะครับไม่มีงานก็เกิดงานมีคนป้อนงานให้นะครับ นะแล้วก็เป็นช่วงที่ จิตใจโฟกัสไปที่งานนะมากขึ้นนะครับแล้วก็คือดวงบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นนะครับมีเรื่องให้ต้องคิดเรื่องของผู้อื่น นะช่วงนี้ใจอาจจะคิดเรื่องของผู้อื่นนะครับมีเรื่องราวของคนอื่นให้จิตใจโหยหาไปคิดไปดำเนินนะครับมีเรื่องเกี่ยวพันกับผู้อื่นหรือต้องยื่นมือไปช่วย ไปช่วยผู้อื่นนะครับมีเรื่องราวของอื่นทำไมกูต้องไปยุ่งเรื่องของมันด้วยวะอะไรลักษณะนี้นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ นะเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่จะอาจจะมีการเหนื่อยใจเพ่อผู้อื่นก็ได้เหนื่อยเพ่อผู้อื่นหรือต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้อื่นบ้างนะครับแต่ว่าในดวงดาวเนี่ย อาจจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณ จะมีเหตุการณ์ให้มีเรื่อง มีคนแบบ มีคู่ขัดแย้งนะครับหรือว่ามีคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งหรือมีคนพร้อมที่จะทะเลาะกับคุณ พร้อมที่จะปะทะกับคุณนะครับเกิดขึ้นนะท่านใดที่มีคนรักเนี่ยก็ต้องระวังการทะเลาะจุกจิกใจบ้าง นะหรือมันคุยกันไม่รู้เรื่องมีประเด็นบางอย่างที่ต้องถกเถียงโต้แย้งขัดแย้งขัดใจกันหรือมีการพูดนิดพูดหน่อยนะครับมีปัญหาแล้วอะไรลักษณะนี้นะครับหรือว่ามันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่านะครับคุณอาจจะมีการ สื่อสารกันผิดพลาดนะคุยกันให้ดีก็แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภนั้นนะครับจะมีโอกาสมีเด็กมาชอบ มีเด็กนะครับมีเด็กมาให้กินนะครับมีเด็กมาชอบนะมีเด็กมา เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณมันแปลลักษณะนี้ก็ได้ว่านะครับถ้าไม่เช่นนั้นมันแปลว่าเป็นชาว ต่างถิ่นคนต่างถิ่นคนต่างจังหวัดรักต่างอายุนะครับแล้วก็มันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับ อาจจะมีเรื่องให้โฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงต่างๆมากขึ้นหรือแฟนคุณกับคุณเนี่ย จะโฟกัสไปในสิ่งบางสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหม่หรือพยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองหรือว่าตัวคุณอาจจะท่านใดที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วอาจจะมี เรื่องญาติพี่น้องของแฟนญาติพี่น้องของคนรักนะครับให้คุณต้องไปติดต่อนะครับมากขึ้นหรือว่ามันแปลลักษณะที่ว่า คุณจะทะเลาะ กับญาตินะครับทะเลาะกับคนในครอบครัวนะครับหรือว่ามันเป็นลักษณะที่ว่า มีเรื่องจุกจิกใจจากญาติของเพศตรงข้ามนะครับหรือว่ามันมีเพศตรงข้ามเข้ามาทะเลาะทำให้จุกจิกใจเพศตรงข้ามนี้เป็นแฟนคุณก็ได้หรือเป็นใครก็ได้นะครับนั้นโดยดวงดาวเนี่ยแปลลักษณะนั้นนะครับมิตรภาพเก่า จะหวนกลับมาให้ได้เจอหรือต้องให้นำสัญญาทางจิตทางใจไปหวนคิดถึง นะครับในเรื่องราวของมิตรภาพเก่าๆแล้วก็ดวงในช่วงนี้นะครับคุณจะเสน่ห์แรงมีเสน่ห์นิยมทำอะไรต่างๆยังพอมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลของต่อคุณนะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่ยังมีมุมที่ดีนะครับในเรื่องของการเกื้อกูลการอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือเครือข่ายต่างๆถ้าขอความช่วยเหลือจากใครการดีลงานท่านใดติดต่อสื่อสารเจรจาทำงานด้านเกี่ยวกับการศึกษางานวิจัยพัฒนา นะครับงานด้าน ของที่เกี่ยวข้องกับการสถาบันเกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับศาสนาการเงินนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับจะมีเรื่องราวที่ดีแน่นอนนะครับนะต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นใหม่จุดตั้งต้นใหม่นะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันเกี่ยวกับงาน ในช่วงนี้เนี่ย ทำอะไรต่างๆอาจ จะเป็นลักษณะที่ว่าอย่างนี้นะ อาจจะมีงานมากขึ้น มีกิจกรรมมากขึ้นมีกิจกรรมทำเพิ่ม นะครับรวมไปถึงว่าท่านใดที่ค้าขายจะได้ลูกค้ารายใหญ่ นะครับมีลูกค้าที่สั่งของปริมาณมากๆก็ได้นะครับนะมีลูกค้าประจำก็ได้นะหรือว่ามันมีโอกาสที่จะ อย่างนี้ด้วยนะมันแปลลักษณะนี้ว่า คุณจะมีเหตุการณ์ให้ใช้เงินลับๆออกไป ใช้เงินลับๆออกไปนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ให้คุณนะครับมีโอกาสที่จะใช้เงินบางอย่างออกไปแต่ไม่ได้บอกใครก็ได้นะไม่ได้บอกคนในครอบครัวไม่ได้บอกคนใกล้ตัว นะครับแล้วก็มันดาวแปลลักษณะนี้ก็ได้คุณจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินนะครับนะรายจ่ายของคุณจะค่อนข้างเยอะได้เงินบางอย่างเข้ามานะครับเป็นเงินก้อนนะครับหรือว่ามันท่านใดที่รอเงินก้อนอยู่จะได้นะในช่วงจังหวะนี้นะครับนะเพราะดวงดาวมันเป็นไปลักษณะที่มีโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะครับท่านใดที่ทำธุรกิจเทาๆหรือได้เงินจากต่างถิ่นหรือได้คือเอาเงินไปลงทุนหรือไปซื้อของอะไรบางอย่างที่เป็นซื้อทองซื้อของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแก้เคล็ดดวงนะแต่จังหวะโอกาสต่างๆยังมีมานะครับช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะได้คืนช้านะอาจจะมันจะมีปัญหากันได้ภายหลังนะครับนะเป็นไปได้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินช่วงนี้มันยังแปลว่าจะ มีคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้ง นะครับหรือมีคนพร้อมปะทะกับคุณหรือมีคนมากล้องกับผิดมาก้าวก่าย ในชีวิตคุณก็ได้นะครับจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานของคุณหรืองานของคุณเนี่ยมันมีศัตรูเกิดขึ้นมีศัตรูในที่ทำงาน มีศัตรูที่อยู่ในสายงานก็ได้นะครับที่ไม่ ชอบคุณนะครับเกิดขึ้นนะครับไปดูนะ แล้วก็จะมีเรื่องให้คุณใจร้อนร้อนลนมากใจร้อนขึ้นใจร้อนเร็วใจร้อนง่ายนะครับแต่ช่วงนี้ดาวมันยังเกื้อหนุนว่าคุณจะได้ของที่พึงพอใจทางจิตใจ สิ่งต่างๆที่เป็นของที่พึงพอใจจะได้มาได้กินของอร่อยของถูกปากเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงดาวที่คุณเนี่ยนะครับจะต้องระวังสุขภาพบ้าง นะครับแล้วก็มีคนมากวนประสาทคุณนะครับอยู่ดีๆนะไปเดินตลาดในช่วงนี้ จะเห็นจะอยู่ดีๆมีคนมาหาเรื่องคุณเลยนะครับหรือว่ามีคนไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือคุณไปเจอคนที่คุณไม่ชอบขี้หน้านะครับนะจะเป็นลักษณะนี้คือดวงชะตาของคุณชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่คุณจะมีเสน่ห์แรง ดึงดูดมากเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้นะครับนะเป็นช่วงที่คุณดึงดูดนะครับดึงดูดแม้กระทั่งกับคนที่ไม่ใช่แฟนของคุณนะครับนะต้องบอกมาลักษณะนี้นะครับนะถ้าบอกว่านะครับการเงินเนี่ยไปล่อโอกาสต่างๆให้ได้เงินก็แล้วกันแต่ว่าผมให้คุณระวังในเรื่องของการ มีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวให้ได้จุกจิกใจมีเรื่องราวมีปัญหาจุกจิกใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวไม่เช่นนั้นจะมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณมีประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นลักษณะที่ว่า จะมีปัญหา บางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น นะบางท่านอาจจะมีของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องไม้เครื่อง ใช้ในบ้านอาจจะต้องซื้อใหม่นะครับหรือมันพังมันเสียหายมันต้องซ่อมแซมนะครับรถพังบ้านพังนะครับอุปกรณ์ในบ้านพังเสียหายนะครับซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ซ่อมแซมรถครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะ1เดือนนี้นะครับเกิดสิ่งที่ยังพอมีมุมที่ดีนะครับการคือจริงๆแล้วเนี่ยในดวงเนี่ย ดาวศุภเคราะห์ยังทำมุมที่ดีต่อลัคนามันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีการเจริญทางด้านของจิตใจมากขึ้น การเจริญทางด้านของจิตใจการเจริญงอกงามในด้านของปัญญาในการที่ทำสิ่งต่างๆยังจะคิดถูกทำถูกนะครับในช่วงนี้เนี่ยระวังเสียเพราะ แบบ เสียเพราะเพื่อนหรือเสียเพราะความโลภ เช่นสมมุติว่าอยากได้อะไรมันจะซื้อเลยแล้วมันจะคิดไม่ดีนะครับนะอันนี้ต้องระวังรายจ่ายตามความพึงพอใจอันปรารถนาของตนนะครับจะทำให้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับนะเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้วันนี้สวัสดีครับ